เรื่องราวค่ะอยู่ในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนะคะทางด้านของสำนักงานปปช.YALA ค่ะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะในพื้นที่จังหวัด YALA ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาค่ะการทุจริตของประเทศได้ดึงประชาชนชายแดนใต้นะคะมีส่วนร่วมขับเคลื่อนตามนโยบายของปปช.ค่ะสร้างพื้นที่โปร่งใสไม่เอาคนโกงต้านทุจริตอย่างยั่งยืนรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานค่ะ จังหวัด YALA พุ่งเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบตามแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อการดำเนินงานของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานด้วยความโปร่งใสสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตอีกทั้งสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงาน ขณะเดียวกันสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัด YALA หรือปปช.YALA มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในพื้นที่จังหวัด YALA เป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตของประเทศขับเคลื่อนงานป้องกันโดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนสอดส่องการทุจริตต่างๆผ่านชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัด YALA ขับเคลื่อนการป้องกันตามนโยบายของปปช.เน้นป้องกันนำการปราบปรามและอีกส่วนหนึ่งของการดำเนินงานคือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัด YALA ITA ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสุจริตโปร่งใสให้กับหน่วยงานภาครัฐ
ปปช.จังหวัด YALA นะก็มีงานนะครับอย่างตามชื่อเลยเรามีงานทั้งสองด้านอยู่แล้วก็คืองานทางการป้องกันและการปราบปรามซึ่งงานการป้องกันเนี่ยเราก็เน้นการมีส่วนร่วมที่มีการดำเนินการก็มีโครงการของชมรมสตองนะครับซึ่งเป็นกรณีของการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการขับเคลื่อนในงานป้องกันเราก็ต้องมีการป้องกันก่อนเพื่อไม่ให้นำสู่ของการทุจริตซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติในกรณีของอีกงานหนึ่งก็คือการประเมินคะแนนคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัด YALA นะครับซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะครับของงานป้องกันที่ว่าจะทำให้แต่ละที่เนี่ยสร้างมาตรการเกิดขึ้นเพื่อให้งานป้องกันเนี่ยของแต่ละที่เนี่ยมีความเข้มข้นเกิดขึ้นนะครับไม่นำพาไปสู่การทุจริตซึ่งการประเมินผลคะแนนความโปร่งใสตัวนี้นะครับก็มีการเก็บคะแนนอยู่ทั้ง3ด้านนะครับก็หน่วยงานภายนอกนะครับหน่วยงานภายในแล้วก็การเปิดเผยกับทางสาธารณะนะครับก็เป็นองค์ประกอบหรือเครื่องมือเนี่ยที่ได้รับการยอมรับแล้วครับว่ามีประสิทธิภาพซึ่งจังหวัด YALA ของเราเองก็ตอนนี้ในคะแนนประเมินเนี่ยก็รอทางส่วนกลางเนี่ยนะครับให้คะแนนออกมาว่าได้เท่าไหร่เพราะตอนนี้เราก็ดำเนินการเก็บตัวอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ครับ
กลไกสำคัญที่จะสร้างพื้นที่ปลอดโกงก็คือพลังความร่วมมือของประชาชนทุกเรื่องราวที่สอบไปในทางทุจริตคอร์รัปชันไม่โปร่งใสทุกการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐและขั้นตอนที่สร้างความเคลือบแคลงใจ สามารถเป็นกระบอกเสียงส่งเรื่องราวร้องทุกข์ไม่เฉยและไม่นิ่งนอนใจ
ในการร้องเรียนกับทางปปช.เนี่ยนะครับผมก็โดยมากเนี่ยนะครับเราก็จะมีช่องทางหลักๆซึ่งทำเป็นตามกฎหมายก็คือสามารถทำเป็นหนังสือร้องเรียนมาได้ส่งมาทางที่อยู่ของสำนักงานปปช.เลยไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคอีกส่วนหนึ่งคือกฎหมายก็ยังกำหนดครับว่ากรณีที่แบบว่าเราได้รับความเดือดร้อนในกรณีของการทุจริตเราสามารถไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนแล้วเมื่อทางพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องแล้วก็จะนำส่งต่อให้กับทางปปช.ภายใน30วันตามกรอบกฎหมายและมีอีกช่องทางหนึ่งซึ่งตรงปัจจุบันนี้ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนั่นคือกรณีของทางเว็บไซต์นะครับ nacc.go.th อย่างที่แจ้งไหมครับชมรมสตองนะครับก็คือเขามาร่วมเป็นกลุ่มชมรมตั้งขึ้นมานะครับซึ่งแต่ละชมรมนี้ก็จะมีตัวแทนนะครับอยู่ในแต่ละพื้นที่ของอำเภอในจังหวัดยะลาเมื่อเขาพบเห็นนะครับสิ่งที่ผิดปกติอย่างเช่นกรณีว่าเอ๊ะตรงนี้มีถนนดำเนินการนานแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับกรณีนี้เป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่ามีการทุจริตหรือเปล่านะครับกรณีนี้ก็มีการส่งเรื่องเข้ามายังสำนักงานแล้วเราก็ร่วมกับชมรมสตองในการลงไปตรวจสอบพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นการส่วนร่วมอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าเขาอยู่ในถิ่นฐานรักบ้านเกิดของเขานะครับต้องการให้เงินภาษีที่พี่น้องประชาชนจ่ายออกไปเนี่ยได้ใช้อย่างคุ้มค่าก็อยากให้แต่ละที่ครับอย่าคิดถึงแต่ตัวเองยึดนะครับการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็จับมือไปด้วยกันในการทุจริตนะครับผมมันเป็นภัยที่มันคืบคลานมาทีละนิดจากเรื่องเล็กๆนะครับก็จากตนเองนะครับครอบครัวนะครับแล้วก็ไปสู่ระดับสังคมและต่อไปก็ระดับประเทศชาติถ้าเราไม่เริ่มต้นตรงจุดตัวของเราเองก่อนมันก็ขยายแพร่ไปครับก็อยากให้ตระหนักครับในเรื่องนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วครับเรื่องไหนเป็นสิ่งดีหรือเรื่องไหนเป็นสิ่งไม่ดีนะครับมีวุฒิภาวะหมดแต่อยู่ที่การเลือกที่จะปฏิบัติเท่านั้นต้องคิดถึงสังคมเยอะๆครับผม
จังหวัดยะลาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ พร้อมเดินหน้าแสดงพลังไม่เอาคนโกงต้านทุจริตยะลาใสสะอาดจากการคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชนและประชาชนจะเป็นพลังสำคัญในการขจัดคนโกง ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา